กลัวหมอตายไม่ใช่ไหม อุ้ยกูละตาย เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แท็กซี่มีมาม่าขาย
โอ้ ย กูเจอจบ เหี้ยตอติอ่ะ
แท็กซี่มีมาม่าขายเปล่า แท็กซี่หูได้ยินปะ
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่ แท็กซี่ แท็กซี่
พูดต่อดีกว่าไหม
แท็กซี่ เนี่ยกูกำลังเป็นลองเอกมันๆเลยโอ้ย ฮาโลวีนทั้งทีอ่ะให้แต่งผี
สวัสดีครับพี่ต๊อตติ
สวัสดีครับ
พี่พี่ต๊อตติมีมาม่าขายไหมพี่
แท็กซี่ครับแท็กซี่
อ๋อยังไม่ได้ไปชงเลยครับเดี๋ยว
แท็กซี่
มีมีเนื้อไหมพี่เนื้อ
เดี๋ยวส่งข้อความ
พี่แท็กซี่ครับ
ก็ได้พี่
เนื้อมีขายอยู่เนี่ยครับอันละหกร้อย
แท็กซี่ครับ
สามารถซื้อได้เลย
พี่แท็กซี่ พี่แท็กซี่ครับ
ติเด็กเรียกอะพี่
พี่แท็กซี่
ฮัลโหลครับ
พี่แท็กซี่
เฮ้ยใครเรียกอะไรนักหนาเนี่ยกูกระทืบ
พี่แท็กซี่ครับ
ครับว่าเดี๋ยว
ไปส่งหนูหน่อย
ส่งไหนอะครับ
ไปส่งหนูหน่อยหนูอยากไปด้วย
ส่งไหนผมจะไม่ส่งเนื้อ
ผมไปด้วย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูโล
ทำไมมันอยู่ข้างล่างวะ ใครมันเรียกวะเนี่ย
แป๊บนึงนะครับผมดู location อยู่
โอเคครับพี่
โอ๊บ
เอาแดง
พังเลย
แดงเลยเหี้ย
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
เอากล่องส้มมา
ให้หนูขอโทษครับ
เอากล่องส้ม มาพี่ละสิ หนูได้แล้วหนูได้แล้ว
ไม่ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษเหมือนกันครับเมื่อกี้เมื่อ โทษนะครับ
ขอโทษครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ไปพี่
เฮ้ยมึงทำเสียงอะไรของมึงเนี่ย น้อง
ครับ
มึงเป็นเด็กน้อยเหรอ
ครับพี่
อายุอะไรอ่ะ
สองขวบ
มันไปส่งเนื้อที่ไหนวะ คืออะไรอ่ะ ฮาโลวีนเฟนอ๋อ อ๋อ
สวัสดิการอย่างเงี้ยเราอย่าคิดเงินกับลูกค้า
ครับพี่
พี่จะพี่จะสอนการเป็นคนดีอ่ะ
ครับ
โตไปอ่ะ ได้ยินพ่อพูดไหมนี่
ฮะ
ได้ยินพ่อพูดไหมนี่
ดีครับพ่อ
เป็นลูกตอนนั้นไอ้เหี้ย
พ่อขับเยี่ยเหรอครับขอโทษครับ
อะไรนะ
พ่อขับอะไรครับเนี่ย
มันอยู่ริมหาดทรายฝั่งตรงข้าม
เพลงเหรอครับ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ไอเด็กเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวกูไล่ลงรถเลยเนี่ย ยิ่งงอมงอมอยู่
ยิ่งงำงำอยู่ เดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันชนเชื่อปะว่าอะไร
มันเข้าทางไหนเนี่ยน้อง
ตรงไปครับพ่อ
นะ
ตรงไป
มันไปไหนอะ
ขวาหน่อยขวาหน่อย มันจะมีทางออกครับพ่อ ขวา ไว้ไหม ต้องเข้าไปในนี้ด้านซ้ายด้านซ้ายตรงไป เอ้า ขวา
มึง
ขวา อันนี้ ขวาขวาอ่าตรงไป เดี๋ยวซ้ายพ่อตรงนี้ป้อมยามอีกไหม เนี่ย ชนหนึ่งที อย่างโง่ครับพ่อ
กูส่งมึงที่นี่นะมึงก็หากับพ่อกับแม่มาเอาในวงนั่นเลย อาจจะมีแบบ คนรวย
เหี้ย
ไม่เอาหนูจะอยู่กับพ่อ
ๆมึงถามด้วยนะว่าคนไหนที่เอาสั่งเนื้อคนไหนที่สั่งเนื้อมึงถามให้พ่อด้วยนะ
ได้ครับ
ฮัลโหลครับ ใครชื่ออะไรเนี่ยครับ อ๋อ ตอนนี้ผมทำธุระอยู่ครับ ถามดิคนไหนอะ
ใครสั่งเนื้อครับใครสั่งเนื้อ
ผมครับผมครับ
ไหน
ผมเนี่ย
กี่ชิ้นครับกี่ชิ้นครับ
สองชิ้นครับ
เลขอะไรครับ
ผมเลขห้าห้าครับ
กุ๊กกุ๊กกู
มันมีสีมัน เมื่อไหร่กูจะคืนร่างวะเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าใครเขาอุ้มกูเนี่ย
ตอสมีมีกล่องซ่อมไหมพี่ต๊อด
มีครับมีครับเลขแปดเก้าห้าครับ
เอาสองกล่องครับพี่ต๊อด
ได้ครับ ครับ
เลขสองสองห้า
มันเมาวะแต่มันดูมันเมานะมันไม่มันไม่ร่าเริงอะ
เฮ้ยอีกกองนะ
สองกล่องสองกล่อง โอเคโอเค
ขอบคุณ
ของครับพี่ต๊อด
ครับผม
ไปครับป้า
พี่โน่วะไอ้เหี้ย แม่งใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไหนแท็กซี่ แท็กซี่ไปไหน
ใครน้องมึง
ไม่สนใจเลยไอ้เหี้ยใครน้องมึง โคตรนักเลงเลยเหี้ยกูว่าไม่ผ่านชัวร์เลยไอ้เหี้ย
ผมไปส่งเนื้อก่อนเอาแล้วใครอ่ะมาข้างหลังผีเหรอ
ใครน้องมึง
ฮัลโหลครับผีก้องกอยไปลงไหนครับเนี่ย
ไปไปไปรับผู้โดยสารด้วยครับ
ใครน้องมึง
เฮ้ยห่อศพหนึ่งพี่พี่ติดรถแท็กซี่มานะน้องรถพี่ไม่ได้ล็อก
ห่อศพทำไมอะครับมันต้องทำกิจกรรมอะไรห่อศพ
แต่งแต่งแต่งครับแต่ง
ฮาโลวีนเหรอ
ผมผมโดนฆ่าไงคุณ คุณฆ่าผมไว้ด้วยคุณหมักผมไว้ในรถคุณไม่รู้เหรอเนี่ย
ผมไม่ได้ฆ่าคุณผมไปฆ่าเนื้อ
คุณคุณคุณจำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ คุณฆ่าผมไว้เนี่ย
ผมมากับลูกนะ
ไอ้โลกคุณนะ
ฮัลโหลลูกบอกคุยกับเขาดิ
ว่าไงครับป้า
เงียบเลยสัส
สวัสดีครับใครครับเนี่ย ที่ไหนครับ
เงียบเลยเหี้ยไม่คุยเลยไม่คุยต่อเลย
เอาส่งมาเลยครับแล้วก็พิมพ์มาเลยอย่าโทรมานะครับทีหลังมีอะไรให้โทรมาพิมพ์
นี่ <laughs> เป็นงานจัด
ที่ขุดกระดูกตรงไหนวะ
ข้างบนหรือเปล่า ข้างบนนู่นอ่ะ
เสียงเลยโคตรดังให้เลยอะ
ขอเปิดเพลงฟังก่อนแล้วกันแป๊บนึง
ขับให้ไหมขับให้ไหม